สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิมารีวิวพริกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องมื้อนี้ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยกำลังระเบิดเถิดเทิง สุดยอดเลย สุดยอดมากๆเลยจ้า เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า ป๊าดโต ความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง คือมึงผักโขมข่อยกับมันนี่กว่ากินบ่ทันแล้ว สุดยอดเลยทางนั้นก็กำลังขึ้นกำลังแตกกำลังเฮ็ด สาวให้เพิ่นอยากโงยอยากล้มดกอีหลีแล้วพี่น้อง มาเบิ่งด้านนี้ด้วย อืมเมื่อวานนี้ใส่ฝุ่นอีก ใส่ปุ๋ยปุ๋ยที่เฮาหมักไว้นะพี่น้อง เฮาหมักเฮาบ่มไว้ ความเขียวความงามป๊าดโต พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ในเด้อเพื่อนเพื่อนเบิดสุขุสุคน อืมคักอีหลี สุดยอดฝีมือ ฝีมือฝีมือบ่แม่นสีมือเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำก็หดก็บ่บ่หดหลายปานใดเนาะพี่น้องมันกำลังอันนี้ย้านมันแตกย้านมันเน่าถ้าเราหดน้ำหลายเพิ่นก็อยากเน่าได้ หดแบบฟุยๆไปสองสามมื้อเราเราจั่งหดทั้งต้นหลายๆเทื่อหนึ่งบัดแล้วเราก็มีแต่หดแต่ทางใบทางอันนี้เพิ่น ความสวยงามฝากเป็นกำลังใจในเด้อเพื่อนเพื่อน ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อจ้า